ขอเล่นด้วยคนสิ ขอเล่นด้วยคน ขอเล่นด้วยคนได้ไหม ขอเล่นด้วยคนสิ ขอเล่นด้วยคนได้ไหม งั้นติงไปแล้วนะ ติงงอนแล้วนะ จำไว้เลย
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับ คุณเป็นผู้ปกครองของติงหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ผมชื่อพัมกินนะครับ ตอนนี้ติงอยู่กับผม ติงเขาบอกว่าเขาหลงทาง ยังไงมารับติงคืนได้ที่ร้าน The Rabbit's Grove นะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่ร้าน The Rabbit's Grove เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราได้รับโทรศัพท์จากคุณพัมกิน เขาบอกว่าเจ้าติงเนี่ยงอนแล้วก็หลงทางจนมาอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้เวนส์เดย์ไปง้อติง แล้วก็พาติงกลับบ้านกันนะคะ ช่วงนี้ที่ร้านเขาตกแต่งธีม Halloween แล้วผีก็เยอะมากๆ แถมพัมกินก็เยอะมากๆอีก อย่างนี้เราจะหาติงเจอไหมเนี่ย แต่ต้องบอกนะคะว่าที่ร้านตกแต่งได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ เป็นร้านอาหารที่มีทั้งโซน outdoor แล้วก็ indoor ใครอยากจะนั่งโซนไหนก็เลือกได้ตามสบายเลยนะคะ และที่สำคัญที่นี่ก็ยังมีโซนสนามเด็กเล่น ไว้ให้เด็กๆได้ปล่อยพลังอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าวันนี้เราง้อติงสำเร็จ เราก็จะให้เวนส์เดย์ไปเล่นสนามเด็กเล่นเพื่อเป็นรางวัลค่ะ
อยู่นู้นป่ะพัมกินอยู่นู้นป่ะ นู้นนะพัมกินนู้นป่ะ ฮะ ใช่ป่ะ
แฟรี่
ใช่ดิ
เราจะมาหาใครคะ
<laughs> ดูดิ
เราจะมาหาใครคะ
หนีบแน่นเลย
แล้วนี้จะหาติงเจอไหมเนี่ย พัมกินตัวใหญ่มาก แต่ก็ไม่มีติง วันนี้เราจะหาติงเจอไหมนะ ตรงนี้ก็มีพัมกินไง แฟรี่นี่ไงมือติง ใช่ปะอ้าว ไม่ใช่นี่นา โอ้ยวันนี้เราจะหาติงเจอไหมเนี่ย ไม่เห็นมีติงเลยอ่ะ ไปหาที่อื่นกันดีกว่าปะ ตรงนี้ก็มีพัมกินเต็มไปหมดเลย แต่ก็หาติงไม่เจอเลยอ่ะ ไปอยู่ไหนนะ
ช่วงวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะ ตรงนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีสดค่ะ ก็เรียกได้ว่าเอาใจทุกๆคนในครอบครัวจริงๆค่ะ
แม้ว่านะ ติงต้องอยู่ในนี้แน่เลยแฟรี่ เราเข้าไปดูกันไหมคะ เราเข้าไปดูกันไหมคะ เข้าไหม
เข้าป่ะ
เข้าแล้วทำไมไม่ลงมาเดินเองล่ะ
อ่ะไปลงไปเดินเองดิ
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว คืออะไร ไปหาติงกัน ไปหาติงกัน ติงเรียกแล้ว ติงบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย ติงอยู่ข้างใน
อ่ะไปดูติงไหม
หาติงกัน
ไปเดินไป ให้พอไม่อุ้มแล้วไป ยี่สิบบาท
อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรดู ว้าย
ไปไปกับแม่เลยจูงมือแม่ไป ไป
ไปเข้าไปเลย
เข้าป่ะอยากเข้าป่ะ
เวนเซ
อ้าว ไหนบอกว่าจะเข้าไง
ทำไมคีบขนาดนั้นน่ะ
ว้า ว้า
เวนสเดย์ค่ะขอดูหน่อยขอดูหน้าเวนสเดย์หน่อยค่ะ
เฮ้ย ว้าย
น่าตื่นมากเลยอ่ะ ว้าย ว้าย อันนี้คนนี้เขาห้อยหัวอยู่อ่ะ เห็นยัง
ต้องขยับได้
เนี่ย ช่วยน้องเขาหน่อยเร็ว น้องเขาโดนจับห้อยหัวอยู่อ่ะ อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
เป็นอะไรอ่ะวันเนี้ย
หนูไม่อยากเข้าแล้วหนูกลัว
ทำยังไงอ่ะก็ต้องออก
พ่อก็อยู่ด้วยอ่ะก็ต้องเดินออกทางนี้แหละไปพ่อให้ไปทางออก ไปพ่อกันไว้ให้
แต่นี่คนนี้เขาเป็นอะไรอ่ะ
เขาโดนแมงมุมห่อตัวไว้เลยอ่ะ
แพรรี่ ในบ้านผีสิงเมื่อกี้ไม่มีติงอ่ะ ไม่รู้ติงหายไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันดีไหมคะ
ไป
ข้างในจะมีไหม
เข้าข้างในไหม
ลองดูไหม
อ่ะ
แล้วคนนี้คนนี้เขาก็เป็นพัมกินเหมือนกันนะเขาถือติงอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่
มีไหม
อ่ะไม่ใช่ติงอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ว่าย
ไม่มีติงอ่ะ
เก็บไม้เลย
หนูจับกิ่งไม
กิ่งไม้ใช่ไหม
้
จับมือ
จับมือที่เป็นกิ่งไม้
แล้วเนี่ยจับไหมจับมือไหมอันนี้ใช่ติงไหมเนี่ย กลัวมากเลยอ่ะ
งั้นแม่ว่านะติงอาจจะอยู่ข้างในนี้ก็ได้เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะคะ
ไป
อ่ะ ใครแอบอยู่ในนี้อ่ะ
ฉันเป็นผี เบบี
ใครอ่ะ เบบีเหรอ
เบบีผี
เบบีผี
แม่แม่หนูโตจริงแล้ว
จริงเหรออยู่ไหน
นี่
ใช่เปล่าใช่จริงๆเปล่า
ถ้าจริง
ไหนแม่ยังไม่เห็นเลยเข้าไปหยิบเร็ว เย้ เจอติงแล้ว โอ้โหติงต้องมาเจออะไร น่ากลัวขนาดนี้เนี่ย
ไม่ได้ช่วยหรอกเพราะมันน่ารัก
อ๋อเหรออันนี้น่ารักเหรอโอเคโอเคอ่ะถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
ตอนนี้ ตอนนี้น่ารัก
และตอนนี้นะคะ Wednesday ก็เจอติงแล้วนะขอดูติงหน่อย เย้ งั้นตอนนี้เราพาติง ว้าย พาติงไปเอาไอติมกันดีกว่าไปว้าย เออเกาะหัวไปเลย ไปเอาไอติมกัน
เอาเอาเห็นนั้นนี่จะพาหนูไปเลยอ่ะ
ใช่
จะกินปะ พี่จะจะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาพี่จะจะจะเขียวอ่ะ
อ่า
ไป
มันอันตรายไงลูก
งาม
อ่ะ
เออเฮ้ยลิ้น ลิ้นขอดูลิ้นหน่อย
อย่าให้แล้วลิ้นนี่
ว้าย
ขอดูหน่อย
ลิ้นเป็นสีฟ้าเลย
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูยิ้มหน่อย
ขอดูหน่อยนี่ไง ไหน ว้ายขอดูลิ้นหน่อยว้าย อร่อยไหมคะ
อ่ะอันนี้เป็นสีพินนี่นะ
สีพิงค์เหรอ
ใช่ อร่อยจังเลย
อร่อยมากไหมคะ
อร่อยจังเลยมากเลย อร่อย
ขอใหม่
อร่อย
Happy Ending ค่ะ ตอนนี้ Wednesday กับ Thing เขาดีกันแล้วนะคะ
เย็นเดหาโทษนะต่อไปนี้เย็นเดจะไม่ทำอีกแล้วเย็นเดจะแบ่งช่วยให้เล่นด้วยอย่าดีกันนะเย็นเดและจริงนะ
เออ แนะนำตัวนะคะ น้องแฟรี่อายุสามขวบ
ก่อนแล้วนะ ไปยังพร้อมยัง
ร้อย
พร้อมแล้วนะ ไปแล้วนะ จับแน่นๆนะ
ก่อนแน่ๆนะ เดี๋ยวพี่พี่ปล่อยให้
one two go
ตัวเล็กจัด
เอาแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวพ่ออุ้มลงรอก่อน
ปลิวเลย
อ้าวไปลงเอาเอาลากอันนี้ไปคืนพี่เขา จับอันนี้ไปด้วยไอไปคืนพี่เขา ไปพี่ฟ้าไป
ไหวปะลูก
ถึงไหมไม่ถึงแล้ว
เตี้ยเกิน
ไป โอ้โห
กรีดด้วยเหรอ
หัวห้อยอย่างนี้เลยเหรอ
อ่ะไปลงอึ๊บ อึ๊บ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 เอาเหยียบเหยียบเอออึ๊บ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 ถึงไหมเออ อึ๊บ เฮ้ยอย่าอย่าโกงดิ
เอ้ยเอ้ยหาขาไม่เจอ อึ๊บ
อึ๊บ
ทาดา
เหนื่อยไหม
จ้าเอ๋ ฮ่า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 ไหนดึงหน่อยดึงหน่อย อะดึงดึงดึง อะดึงดึงดึงจ้าจ้าจ้า ดึงดึงดึง อะดึงดึงดึง
ซอมบี้มาจับเท้าแล้วอ่ะ
อะดึงดึงดึง
อ่าจะจับเท้าแล้วอ่ะ
ซอมบี้เหรอ
อ่า
ระวังระวังระวัง
อ่า
อ่อยแกล้งตายเลยเหรอ ทำไมพ่อแกล้งเหรอ
เหนื่อยเหรอ เหนื่อย
ไม่แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วเอาไป
ไปเดินไป อ่ะแล้วไปนี่อ่ะไปนี่ก็ถือกูไม่
เออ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  ดึงดึงดึง
พ่อยังไม่ได้นะ
ฮะ
พ่อพ่อใจแล้ว
พ่อเข้าไม่ได้นะพ่อตัวใหญ่
พี่สาวขอเอาเดี๋ยวพ่อหน่อยค่ะ
รสส้มเหรอคะ
พ่อมาดูแม่
เราไปเช็คบิลก่อนไหม
พ่อมามีแม่แม่
ไปดูแมวเหมียวไปดูแมวเหมียว น่ารักไหม อ่ะ เออ วาย
หนูไม่อยากได้เลยอ่ะไม่อยากได้ช้อนนะ
เอาไม่ได้ช้อนไม่อยากได้ช้อนแล้วจะกินยังไงอะคะ
ยังไงอะ
ฮะกินยังไงนะ
อยาก
เออขอดูหน่อย อย่างเงี้ยเหรอ มันไม่ได้ใส่โคนซะหน่อยทำท่านั้นได้เหรอ อร่อยไหมอะ อร่อยไหม
เร็ว
เปรี้ยวเหรอ แล้วไม่อร่อยเหรอ
เยอะ
ยูสุ
อร่อย
อร่อยอะ
เป็นอันว่าภารกิจง้อติงวันนี้สำเร็จค่ะ วันนี้พวกเราลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า รับรองว่า
Happy Fairy Much
เหมือนเดิม สวัสดีค่ะ
Happy Fairy Much อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และใช้ให้เพจด้วยนะคะ